ผู้สื่อข่าวรายงานครับว่าจากกรณีที่พบโครงกระดูกหญิงสาวนิรนามถูกฆาตกรรมที่อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรี ล่าสุดจากการส่งตรวจหา DNA ของมูลนิธิกระจกเงา ผลจากการตรวจยืนยันนะครับว่ากระดูกที่พบคือนางสาวยุพาศรีเดชอายุ 30 ปีหรือน้องออยครับอาศัยอยู่ที่บ้านเลขที่ 20 หมู่ 11 ตำบลศรีมงคล อำเภอบึงสามพัน จังหวัดเพชรบูรณ์ มีอาชีพเป็นพริตตี้และโคโยตี้ซึ่งไปทำงานและได้สูญหายไปเมื่อปี 2557 รวมเป็นระยะเวลากว่า 6 ปี โดยบรรยากาศที่วัดวิมลประชาสรรค์ตำบลศรีมงคล อำเภอบึงสามพัน จังหวัดเพชรบูรณ์ พบว่ามีญาติพี่น้องและเพื่อนบ้านของพริตตี้ออยต่างช่วยกันจัดเตรียมสถานที่ทำความสะอาดศาลาวัดเพื่อรอรับร่างไร้วิญญาณของนางสาวยุพาศรีเดชหรือพริตตี้ออยเพื่อเตรียมตั้งศพบำเพ็ญกุศลทางศาสนาท่ามกลางความโศกเศร้าเสียใจโดยที่ทางเจ้าภาพได้จัดเตรียมโต๊ะเก้าอี้สำหรับรองรับแขกที่มาร่วมงานโดยเว้นระยะห่างที่เหมาะสมเพื่อปฏิบัติตามมาตรการเฝ้าระวังป้องกันโควิด -19 อีกทางหนึ่งด้วยขณะเดียวกันในระหว่างที่ทุกคนกำลังช่วยกันจัดเตรียมงานอยู่นั้นครับได้เกิดเรื่องแปลกประหลาดชวนขนหัวลุกเมื่อน้องเอิญเด็กหญิงวัย 11 ขวบซึ่งเป็นลูกของเพื่อนพริตตี้ออยได้ร้องขอผู้ปกครองให้พาเดินทางมาที่วัดวิมลประชาสรรค์ซึ่งเป็นสถานที่ตั้งศพของพริตตี้ออยหรือที่น้องเอิญมักเรียกจนติดปากว่าแม่ออยโดยที่ทันทีที่น้องเอิญมาถึงก็รีบตรงดิ่งเข้าไปสวมกอดนางเกสรเทียนโสภาอายุ 60 ปีซึ่งเป็นแม่ของพริตตี้ออยทันทีพร้อมทั้งร้องไห้โฮสะอึกสะอื้นสร้างความตกใจและประหลาดใจแก่ทุกคนในงานอย่างมากจากนั้นทุกคนก็พยายามสอบถามน้องเอิญว่าเป็นอะไรแต่น้องเอิญก็ไม่ยอมพูดจาใดๆเอาแต่ร้องไห้และกอดอยู่อย่างนั้นสักครู่ใหญ่ก็นอนหลับไปในอ้อมกอดจากนั้นไม่นานน้องเอิญก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาอีกครั้งพร้อมกับมีอาการเปลี่ยนไปซึ่งหากมองเห็นคนสวมใส่พระหรือมองเห็นพระก็จะรู้สึกหวาดกลัวตัวสั่นทำให้ขณะนั้นทุกคนค่อนข้างเชื่อว่าน้องเอิญน่าจะถูกวิญญาณพริตตี้ออยเข้าสิงร่างจึงได้พากันสอบถามว่าใช่วิญญาณพริตตี้ออยไหมซึ่งน้องเอิญก็พยักหน้าและอ้างว่าตนถูกทุบหัวแต่ยังไม่ตายและเขาเอาร่างไปโยนทิ้งน้ำทั้งที่ยังไม่ตายซึ่งพอทุกคนได้ยินก็ถามต่อว่าใครเป็นคนฆ่าแต่คำตอบที่ได้รับก็คือตนบอกไม่ได้ว่าใครฆ่าจากนั้นก็นิ่งเงียบไป และมีท่าทีตาขวางมองไปมารอบวัดตลอดเวลากระทั่งทายาทเห็นท่าไม่ดีจึงเชิญแม่หมอที่นับถือ ซึ่งมีความเชี่ยวชาญเรื่องวิญญาณให้เดินทางมาที่วัด ซึ่งพอเห็นรถขับเข้ามาภายในเขตวัดเท่านั้น น้องเอิญก็รีบลุกขึ้นวิ่งหนีทันที ชาวบ้านจึงช่วยกันวิ่งไล่จับและอุ้มน้องเอิญไว้ แต่ยังไม่ทันได้เจอแม่หมอ น้องเอิญก็มีอาการแน่นิ่งและนอนหลับไปอีกครั้ง
เข้าเด็กก็สิ
เข้า
เข้าเดี๋ยวเนี่ยเข้าเด็กเดี๋ยวเรากอดต่อยแน่น
บอกพ่อนี้เดี๋ยวพ่อจะจัดการให้
ไม่ยอมกลับบ้าน เอาพระคล้องไม่ได้
ยายอย่าเพิ่งนะ
เอาคล้องกันเลยมั้ง
จริงเนี่ยคล้องเลยลูก
เอาคล้องเลย
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ไม่เอานะ
อยากจะดูลูกก่อนปล่อยมันก่อน มันจะอยู่กับแม่
ไม่ยอมไปบ้าน
จริงเนี่ย
เข้า
คนกลางเลยพ่อ
เข้าตังแล้วจะออกมาทีแรกเลย
เข้า หลานมันนะสิ
ไม่เป็นไรแล้ว
เข้าลูก
มันไม่เป็นไรแล้วมันก็รู้
ไม่เป็นไรอย่างเงี้ย
ก็ไอ้
อยู่
เองไม่เป็นไร
ออยไอ้อังบอกนั่งกับมันมาตลอดทางอ่ะ
คนกลางไม่เป็นไรแล้ว
เหรอ
แล้วไอ้อังบอกไอ้ออยนั่งกอดมาตลอดทางพอลูกมันนั่งดูก็นั่งร้องไห้เลยก็อาบน้ำศพกันนะ
โอ้ยเอ้ย
เนี่ยไอ้นี่ก็นั่งร้องไห้อยู่เลย
เข้าไอ้อังเอาไอ้เอิญ ไอ้โอยอ่ะ
นั่งเขาดูอาบศพมันก็นั่งร้องไห้ นั่งเฉย
มาเข้าเด็กเลย
เนี่ย
มาทำลูกเลยกลับบ้านแล้วจะทำลูกดิ
น่ากอดแน่นเลย
ไม่รู้ว่านั่นสิ
เนี่ยนะ
ขวัญอ่อน
ฝนไง มีลมมาก
ไม่รู้ที่มีแล้วกลัวอะไร
โอ้ขาวพวกขนาดนั้นน่ะ
ลมด้วยนะมั้ง
ขนาดหลับอยู่นะ
พ่อเลยโอ้ย
อย่ามาเข้าน้องเลยลูก
เดี๋ยวพ่อจัดการพ่อจะวิ่งให้ ถึงเต็มที่แหละพ่อจะช่วย
โอ้ยเนี่ยเลย
จะเอาอะไร
บอกให้ดีนะ แต่คนแอบแฝงมาลำบากนะ
จะเอาอะไรก็บอกมา
เดี๋ยวก็งานใหญ่เลย
หนูไปถึงแม่หนูเหรอ
เนาะ ลืมไม่ข่าว
กลับบ้านแล้วไม่ต้องกลัวใครแล้วพูด
อะไรหนู
กลับบ้านแล้วไม่ต้องใครแล้ว
ฮะ พูดดังๆแม่ไม่ได้ยิน หนูบอกไม่ได้
บอกไม่ได้
หนูบอกไม่ได้วันนี้
เออเนาะ
บอกบังคับหนูยังไงลูก
ทำหนูยังไงเปล่า
มาก็ร้องมาสิ
แล้วกลับบ้านแล้วก็อย่ามาแกล้งน้องออยลูก
เสียใจเนาะ
อย่ามาแกล้งลูก
เสียใจนะประดิษฐ์หลายปีจัง
หนูบอกไม่ได้แล้วเขาใครเขาบังคับหนูไว้ไม่ให้บอกแล้วลูก
บอกมาเลยเดี๋ยวพ่อจัดการให้
คุณนะ นี่มัน
เดี๋ยวพ่อทำให้ทุกวิถีทางทำให้
บอกให้ลูก
เป็นใครอ่ะ
หนูเคยพูดเก่งนะลูก
จะปลดทุกข์ให้ลูกเอง ไม่ลูกทุกข์แล้วเดี๋ยวพ่อจะปลดให้
เนี่ยกด
เขาทำยังไงหนู
สองมือเลยเนี่ย
เขาทำยังไงหนูไว้ ฮะ
ด้วยนะ
ฮะ
ขนลุกว่า
เขาทำยังไงหนูไว้ล่ะลูก
ลูกหนูอะพี่ บอกไม่ได้อะพี่
บอกไม่ได้
บอกไม่ได้
ไปไหม
ยักหน้าสิลูก ยักหน้า
บอกได้ไหม
ฮะ
ว่าไง
ฟังดีๆสิไกลๆมันน่ะ
อะไรนะลูก
เขาบอกไม่บอก
เขาไม่ให้บอก
เข้าเชื่อพระบอก
เนี่ยกอดถึงแน่นเลยเนี่ย
มันบอกเขาไม่ให้บอกเขาทำอะไรมันก็ไม่รู้พี่
บอกมาเลยสิ
หนูจะเอาผ้าไปคล้องคอมันมันยังไม่เอามันร้อง
คอให้คล้อง
มันจะอยู่กับแม่สิมันไม่ยอมไปอะพี่
เย็นไม่ไหวแล้วนะ
กอดเอวแน่นเลยเนี่ย
โอ้โห
โอ้ยกอดเอวแน่นเลยเนี่ย
ไม่มา
ไอเอิญนะร้อยกอดเนี่ย
แม่สัมผัสรอยกอดได้ไหม ตอนที่ออยอยู่ไรออยเคยกอดแม่ไหม
พ่อไม่มาแล้ว
พึ่งเนี่ยกูมากอดที่เนี่ยไอออยอ่ะ
กอดแน่น
มันบอกเขาให้ได้ให้พูด
มันไม่พูดอะไรมันบอกว่าเขาไม่ให้พูดพี่
ข้าวไหมชอบใคร
นู่น
ข้าวไม่สุกข้าว
ไม่ยุ่งกับจ๋าแล้วมองจ๋า
กลัว
แล้วพระกลัวแล้ว
กลัว
ไป
รู้
กลัวแก
กลัวพระพี่กลัวพระพ่อหนู
ด้วย
กลัวก็ออกไปไม่ยุ่งกับเด็ก
นี่แน่
ออกไปลูก
ไอ้ต้นที่เราไปแลกตังค์ไปร้อยพี่หน่อยที่พัน ร้านค้าร้านแก้วแม่ไม่มีแล้วแลก
พ่อเป็นห่วงพ่ออยากจะช่วยลูกนะเนี่ย
มาเรื่องอะไรบอย
เรามาไหนชื่ออะไร
มันต้องบอกได้ที่ลูก
ชื่ออะไรบอกมา
บอกมาเลย
ไปตามโยมแอดมา
ไม่มีแล้วพ่อไม่มี พระเพิ่มไม่มีกระเป๋า
ไปตามโยมแอดมาโยมแอดเขาสื่อได้
เออ
นั่นไงนั่นไงโยมแอดอ่ะ
เนี่ย
เขาสื่อกันได้พวกนี้
ไป
บอกมาสิ
ดูหน้า
ให้ดูหน้าดิ
โอ้ ลูกเอ้ย
คุณดังใครทำหนู
บอก
ชื่ออะไรบอกมา
ว่าไงนะ บอกไม่ได้
เขาชื่ออะไร ฮะ เขาชื่ออะไรเนี่ย เขาชื่ออะไร รู้จักไหม รู้จัก เขาชื่ออะไร ชื่อเฟิร์น
เปลี่ยน
แล้วหนูเป็นอะไรตายลูกใครก็ทำหนู บอกสิลูกบอกแม่ดิ
แม่ฟังที่หนู
บอกแม่ดิลูก ไม่ต้องกลัวมาบ้านเราแล้วไม่ต้องกลัว
กลับมาบ้านเราแล้ว
มาบ้านเราแล้วไม่ต้องกลัวเขา บอกเลยใช่คนที่เขาสงสัยไหม
จะได้ไปจับมันมาติด
เขาจะได้มาจับมัน
ยึกหน้า
มันจะได้หนูมันฆ่าหนู
ยึกหน้าอะไรลูก
ใช่ไหมลูกใช่คนที่เขาสงสัยไหม หรือใคร
เขาทำอะไรมั่ง
เขาทำอะไรมั่ง
บอกว่าเป็นใครไม่ได้บอกมาว่าเขาทำยังไงมั่ง ฆ่ายังไง
ฆ่ายังไงลูก
มันจะกลัวมาบ้านเราแล้ว
ไม่ต้องกลัวแล้ว
ไม่ต้องกลัวแล้ว
มีคนช่วยเยอะ
อะไรนะ
มันตบมันตี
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 เอาของฟาดหัว
มันเอาของฟาดหัว ของอะไรฟาดหัวลูก
มันตบมันตีมันเอาของฟาดหัวพี่
เขาไม่
แล้วมันได้บีบคอหนูไหม
มันได้บีบคอหนูไหม
บีบ
แล้วมันเอาหนูไปโยนทิ้งน้ำไหม
หนูโยนทิ้งน้ำหนูยังไม่ตาย
โอ้น่าโอ้โหตอนไปโยนทิ้งน้ำยังไม่ตาย
โยนทิ้งน้ำมันยังไม่ตายพี่
แล้วเขากดหน้าหนูจมน้ำไหม ไม่กด เขาไปกี่คนนะหนูไปทิ้งอ่ะ คนเดียวน่ะ แสดงว่ามันทำคนเดียวเนี่ย
แล้วชื่ออะไรลูก คนทำหนูน่ะชื่ออะไร
ชื่ออะไรคนทำหนูชื่ออะไร
บอกแม่สิลูกมาถึงบ้านเราแล้วไม่ต้องกลัว มาถึงบ้านเราแล้วลูก
มันชื่ออะไรคนทำมาลูก มันจะได้รับเวรรับกรรมมันทำก็หนูอ่ะ ไม่รู้
จำไม่ได้
นี่ชื่ออะไรเนี่ย
รู้จัก
รู้จักโจ๊กอีกอ่ะ
ไม่รู้จักได้ไงไปรับมาวันเนี้ย
มันบังคับขนาดนั้นเลยหรือวะ
มันต้องโดนทำอะไรสักอย่าง
ต้องโดนทำอะไรทุกอย่าง จะเรียกอะไรล่ะ
มันยังไม่ตายนะเว้ยตัวนี้มาทิ้งอ่ะ เนี่ยโยนบอกว่า
คือมันเล่าเป็นตุเป็นตะเลย
ตั้งตัวเดียว
มันเอาใส่อะไรมาทิ้งน้ำอ่ะ
อืม
มันเอาขึ้นรถเอาขึ้นรถหนูมาหรือ
ใส่รถกระบะมาไหม
กูหาไม่ทันตายนะเว้ยบอกโยนทิ้งอ่ะ
นั่นแหละ ทีตายแล้วมันเอามาทิ้งเลย
เนี่ยดูดิเนี่ยบ้านเราถึงบ้านเราแล้วถึงวัดเราแล้ว
เอาอะไรก็ไม่รู้ไปตีหัวหนูอ่ะ
อืม
คนเนี้ยใคร
มานั่งตรงนี้เนี่ยจะถามว่า
พี่แอม อุ้ย
เข้าไหมนะ
พี่เอกยังไม่มากันเลย
เข้าอยู่สิเนี่ย
เนี่ยใช่แอมไหม
ใช่
น่าใช่อยู่ลูกนะ
หนูคิดถึงบ้านคิดถึงพี่แอมป่ะลูก
ยังไม่ออกเลยเนี่ย
ยังไม่ออกสิ
หนูคิดถึงพี่แอมป่ะ คิดถึงป่ะลูก
มาบ้านแล้วไปเข้าอะไรเข้าท่วมนะ
เออจริงด้วยลูก
ออกไปแล้วเดี๋ยวก็ไปทำพิธีไปให้อะไรตามนั่นเขาเนี่ย
โอ้ยเล่น ที่นอนไม่ได้
อยากไปไหม
อยากไปบ้านว่าไปบ้านก่อนแล้วมาไปบ้าน
เนี่ยคนนี้ลูกเนี่ยคนนี้หน้าข้าง
ไปหาตะส่งไหม
เนี่ยชื่ออะไรเนี่ย
เดี๋ยวก็ไปอยู่ด้วยกันเนี่ยทีอะ
คนนี้ชื่อใคร ชื่ออะไรเนี่ยคนเนี้ย
โกรธอะ
คนเนี้ยชื่ออะไรจำไม่ได้ไหมรู้จัก
จ้างเข้าไอ้พี่ ช้า
ว่าใครอะ
เข้าไอ้เอิญอีกแล้ว
จำไม่ได้
เสื้อผ้าก็ไม่เอามาให้ลูก
ไปออกไปก่อน
ก็ตีกันแม่มันรั้น
เราบอก
อาบ
บอกฟังโจ๊กพูดจัง ว่า
ไอ้เกินพูดเลย
อะไรนะ
ออก
ให้พระออกก่อนให้พระนะไปเตรียมให้พระ มองไม่หน่อย
ไม่เห็น จับสิ
จับไปไหน
จับก่อนเร็ว
ออกไปแล้ว ออกแล้ววะ
เนี่ย
ว่า
ออกไปแล้ว พี่คนนี้เขาบอกออกไปแล้วเนี่ย
อ่ะสุดแล้วไปเลย
พี่บอกออกไปแล้วเนี่ย
รู้ไง
โอ้ทางเออ โอ้ย
วิ่งหนีเลย
แล้ว
ยิงไม่เห็นเสื้อไหมน่ะ
ดูสิ ออก เขาไม่ปั่นปีอ่ะ
หัว
แต่ว่าตีตก
ตก
จริงด้วย
ตกเรื่องมอง ตากว่าวิ่งออกกันนี่เลย ดูแล้วสิ
ขึ้นไปแล้วแต่นึกว่าเอ๊ะ
เอาไปบ้านโยมนะ
เนี่ย